ก็เลยสั่งสดิ้งไป
ค่ะให้สดิ้งซื้อน้ำแข็งมาไว้นะพอพ่อแม่กลับมาจะได้เย็น
ครับ
ไม่ใช่ว่ากลับมาแล้วค่อยไปซื้อมันคือหิวน้ำก็ต้องกินเลย
รู้สึกว่า
เพราะ
น้องก็อยู่กับพี่คนโตของเขาค่ะ
ครับ
คือ คนพี่จะตอนที่แม่ออกไป คือเขาดูการ์ตูนอยู่ทั้งสองคนค่ะ อยู่บนแคร่หน้าบ้านของเราเอง แล้วพอแม่ออกไปแล้วคนพี่บอกว่า พาน้องไปซื้อน้ำแข็งใสแล้วก็กลับมาบ้าน พอน้องกินเสร็จน้องก็บอกว่าขอไปเล่นบ้านน้านะ ที่เป็นร่มมะม่วงค่ะเป็นต้นมะม่วงใต้ต้นมะม่วง
ครับ
ครับ
ให้สดิ้งซื้อน้ำแข็งมาไว้นะพอพ่อแม่กลับมาจะได้เย็น
แล้วพอแม่ออกไปแล้วคนพี่บอกว่า พาน้องไปซื้อน้ำแข็งใสแล้วก็
ให้สดิ้งซื้อน้ำแข็ง
น้ำแข็งใสแล้วก็
ให้สดิ้งซื้อน้ำแข็ง
น้ำแข็งใสแล้วก็
ให้สดิ้งซื้อน้ำแข็ง
น้ำแข็งใสแล้วก็
ให้สดิ้งซื้อน้ำแข็งมาไว้นะพอพ่อแม่กลับมาจะได้เย็น
แล้วพอแม่ออกไปแล้วคนพี่บอกว่า พาน้องไปซื้อน้ำแข็งใสแล้วก็
ให้สดิ้งซื้อน้ำแข็งมาไว้นะพอพ่อแม่กลับมาจะได้เย็น
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกด Follow กดติดตามกดทุกอย่างทั้งใน Facebook และใน YouTube เราจะได้เผื่อไปด้วยกันนะคะ
ที่ปรึกษากันคือถ้าสมมติว่าตำรวจหาเสื้อไม่เจอบางทีมันก็เป็นเรื่องดี
Subscribe ไลค์แชร์ follow จอยกรุ๊ปทุกช่องทางหากมีโฆษณางด skip หรือกดข้ามเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจนะคะ
เพราะว่าถ้าอย่างจับพ่อไปเนี่ยนะพ่อเป็นโจรตัวจริง พ่อจะไปชี้ว่าเอาไว้ตรงนี้แหละจะพาตำรวจไปเอา
เอาใหม่เอาใหม่
เรื่องกลัวจับแพะภาษาชาวบ้านนะตามภาษาชาวบ้าน แต่คิดว่า ความคิดส่วนตัวของครอบครัวเรา ที่ปรึกษากันคือ ถ้าสมมติว่าตำรวจหาเสื้อไม่เจอบางทีมันก็เป็นเรื่องดี บางทีมันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าถ้าอย่างจับพ่อไปเนี่ยนะพ่อเป็นโจรตัวจริง พ่อจะไปชี้ว่าเอาไว้ตรงนี้แหละจะพาตำรวจไปเอา มีเมื่อคืนตอนฝนตกหนักนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะงงค่ะไม่เข้าใจการยกตัวอย่างของแม่ที่ยกมาเรื่องพ่อ บางครั้งการที่ไม่ได้เจอเสื้อน้องมันดียังไง คลิปนี้คือพยายามมองมานานแล้วค่ะเป็นอาทิตย์2อาทิตย์ละ ค้นหาคำตอบว่ามันจะดียังไงวะ ถ้าสมมุติว่าพ่อเป็นคนร้ายแล้วพ่อไปชี้ แล้วมันยังไงวะ คืองงว่าถ้าคนร้ายไปชี้จุดที่ทิ้งเสื้อไว้แล้วตรงก็จะเป็นคนร้ายตัวจริงแต่ ถ้าคนร้ายที่ตำรวจจับได้ไปชี้จุดทิ้งเสื้อแล้วมันไม่ตรงกับจุดที่ตำรวจเจอมันก็อาจจะกลายเป็นคนร้ายตัวปลอมนั่นหมายถึงแพะอะไรแบบนี้หรอก็เลยไม่เจอซะดีกว่า หรือคนร้ายตัวจริงไปชี้มั่วๆก็ไม่ตรงกับจุดที่ตำรวจเจอก็เลยไม่ได้เป็นคนร้ายตัวจริงไปอีก แต่จริงๆแล้วเสื้อเนี่ยนะคะความหมายความสำคัญของมันไม่ใช่มีแค่การจุดชี้เสื้อนะว่าแบบเฮ้ยไปเจอมาตรงไหนอะไรยังไงแต่มันคือมี DNA มีอะไรอยู่ตรงเสื้อไหมมีอะไรให้เราติดตามได้จากเสื้อหรือเปล่า คุณแม่มันไม่ใช่แค่การแบบไปชี้ว่าเสื้ออยู่ตรงไหนนะคะ คือใครสามารถตีความได้กว้างกว่านี้ได้มองเห็นกว่านี้ได้ชัดเจนกว่านี้ช่วยบอกหน่อยนะคะ ไม่เข้าใจว่าร้อยไม่ดีพันไม่ดีแต่ทำไมแม่ถึงมองว่าดีได้ในบางครั้งของมุมมองของแม่ คือแม่ต้องอยากให้เจอแม่ต้องอยากให้หาให้เจอเพื่อที่จะสืบไปถึงตัวคนร้ายเพราะว่าเสื้อที่หายไปอาจจะเป็นประโยชน์ชิ้นใหญ่ เพราะถ้ามันไม่มีอะไรมันจะหายไปทำไมในเมื่ออย่างอื่นก็โดนทิ้งเอาไว้ณจุดๆนี้คุณแม่ต้องเปลี่ยนมุมมองก่อน คุณแม่ต้องมุ่งมั่นทำทุกอย่างคิดทุกอย่างที่จะหาพยานและหลักฐานให้เจอและขอให้ทุกๆอย่างเป็นของจริง เพื่อการคลี่คลายคดีนะคะ คุณแม่ต้องอยากหาให้เจอเพราะว่าไม่มีใครรู้เลยนะคะตอนนี้ว่าเสื้อตัวนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการไขเข้าไปเจอกับว่าใครคือคนร้ายอยู่หลังประตู
ที่ปรึกษากันคือ ถ้าสมมติว่าตำรวจหาเสื้อไม่เจอ บางทีมันก็เป็นเรื่องดี เพราะว่าถ้าอย่างจับพ่อไปเนี่ยนะพ่อเป็นโจรตัวจริง พ่อจะไปชี้ว่าเอาไว้ตรงนี้แหละ จะพาตำรวจไปเอา
เนี่ยงงยังไงก็ไม่เข้าใจหรือแม่กำลังจะบอกว่า เสื้อยังไม่เจอหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเอาตัวคนร้ายไปชี้แล้วเกิดว่า ไปชี้แล้วแบบเฮ้ยมันใช่อะมันอยู่ตรงนี้พอดีคนร้ายตัวจริงที่ไปชี้ก็จะซวยอย่างนี้หรอ อะไรวะงงอะ สำหรับผองเผือกนะคะที่ดูคลิปนี้นะคะถ้าดูมาจนถึงตอนนี้ช่วยคิดหน่อยนะคะว่าการไม่เจอเสื้อที่แม่ว่าเนี่ยบางครั้งที่แม่พูดถึงเนี่ย มันจะดีได้ยังไง